ราศีมีนเนี่ยนะครับในมุมที่เป็นเหตุเป็นผลนะในเชิงจิตวิทยาเนี่ยราศีมีนเป็นราศีที่มีเอมพัตตี สูงคือความสามารถในการเข้าใจและรับความรู้สึกผู้อื่น สูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วไป งานวิจัยด้านจิตวิทยาพบว่าคนที่มีเอมพัตตีสูงมักตัดสินใจโดยคำนึงถึงคนอื่นก่อนและรู้สึกผิดง่ายเมื่อเลือกตัวเอง ซึ่งดีมากในความสัมพันธ์แต่ถ้าไม่มีระบบรองรับจะเสียเปรียบด้านการเงินโดยไม่รู้ตัวในหลักวิทยาศาสตร์พฤติกรรมสิ่งนี้เรียกว่า emotional decision making คือการตัดสินใจที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ฉะนั้นปัญหาของราศีมีนจึงไม่ใช่ไม่เก่งไม่ใช่ไม่ขยันแต่คือสมองอารมณ์ทำงานนำสมองเหตุผลในเวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องเงินนี่ไม่ใช่ข้อเสียแต่มันคือโครงสร้างสมองในโหราศาสตร์เชิงโครงสร้างราศีมีนเป็นธาตุน้ำการตัดสินใจจึงขึ้นกับความรู้สึกความสัมพันธ์และบรรยากาศถ้าไม่มีกรอบกรอบตัดสินใจทางการเงิน นะฮะ เงินจะไหลออกง่ายแม้รายได้จะเข้ามาเรื่อยๆสิ่งนี้สอดคล้องกับศาสตร์การเงินเชิงพฤติกรรมนะที่ยืนยันว่าคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวทางอารมณ์ถ้าไม่มีระบบการเงินจะเสียเปรียบระยะยาวตรงนี้คือเหตุผลสำคัญนะฮะว่าทำไมผมถึงไม่ได้สอนให้ราศีมีนหาเงินแบบเดียวกับคนอื่นสิ่งที่ผมทำคือผมจะพาคุณจัดโครงสร้างการเงินใหม่และสร้างสูตรการเงินใหม่ที่ออกแบบมาให้ตรงกับราศีมีนโดยเฉพาะ นะฮะ ในหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งทางการเงินของราศีมีน คือผมศึกษาโหราศาสตร์หลายแขนงนะทั้งสากลไทยยูเรเนียนภารตะจีนแล้วนำวันเดือนปีเกิดของมหาเศรษฐีระดับโลกที่เกิดราศีมีนเหมือนคุณ นะมาวิเคราะห์เทียบข้ามตำราไม่ใช่ดูว่าเขาโชคดีอะไรแต่ดูว่าเขาตัดสินใจเรื่องเงินอย่างไร เขาสร้างรายได้แบบไหนและเขาวางระบบชีวิตอย่างไร ถึงทำให้ความอ่อนไหวกลายเป็นพลังทางการเงินไม่ใช่จุดอ่อน จากตรงนี้นะครับผมสกัดออกมาเป็น โครงสร้างการเงินที่ราศีมีนใช้ได้จริงไม่ต้องฝืนไม่ต้องแข็งแต่ปล่อยให้อารมณ์พาชีวิตหลุดทาง คือห้ามห้ามปล่อยให้อารมณ์พาชีวิตหลุดทางฉะนั้นผมขอเล่าเคสหนึ่งให้ฟังมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับรู้สึกสับสนในชีวิตนะไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไม่รู้ว่าควรทำอาชีพอะไรนะฮะทั้งที่เธอก็ตกงานอยู่ทั้งที่รู้ว่าตัวเองก็มีศักยภาพเธอไม่ได้ไปหาธุรกิจแต่เริ่มจากการใช้ความรู้ในบทที่สองที่ผมสอนนะฮะซึ่งเป็นกระบวนการสะท้อนตัวเองหรือ self reflection ผสมกับการทำความเข้าใจด้านที่เราหลีกเลี่ยงนะฮะฉะนั้นในเชิงจิตวิทยานี่คือการฝึกการคิดเกี่ยวกับความคิดของตัวเอง นะฉะนั้นเธอเนี่ยใช้เวลาเรียนไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงในบทที่สองสิ่งที่เธอได้ไม่ใช่แรงบันดาลใจแต่คือความชัดเจนเธอเห็นว่าราศีมีนอย่างเธอควรสร้างรายได้แบบไหนถึงจะไม่ฝืนหัวใจแต่มีระบบรองรับชีวิตและภายในเวลาไม่ถึงสองเดือน อาชีพใหม่นั้นสร้างรายได้ระดับเจ็ดหลักให้กับเธอจริง ประโยคที่เธอพูดคือว่าหนูไม่ได้เปลี่ยนเป็นคนแข็ง หนูแค่มีสูตรชีวิตที่ไม่ปล่อยให้อารมณ์พาหนูหลุดทางอีก ฉะนั้นสรุปสำหรับราศีมีนดวงไม่ได้เปิดเพราะโชค และไม่ได้ปิดเพราะกรรม แต่ดวงจะเปิดเมื่อคุณมี decision firm decision framework นะฮะคือกรอบการตัดสินใจที่ออกแบบมาให้ตรงกับตัวคุณจริง ๆ ผมไม่อยากให้คุณใจแข็ง ผมอยากให้คุณใจดีได้ โดยไม่ต้องพังทางการเงิน ถ้าคุณรู้สึกว่าปีนี้ฉันไม่อยากใช้สูตรการเงินของคนอื่นอีกแล้ว นะพิมพ์คำว่าพร้อมมั่งคั่ง ราศีมีนนะฮะแล้วทักไปหาแอดมินที่บ้านเขียวหน้าช่องหรือทักข้อความมา ทีมงานจะส่งรายละเอียดให้ทันที เมื่อคุณ เพราะว่าเมื่อคุณใช้สูตรการเงินที่ออกแบบมาสำหรับราศีมีนโดยเฉพาะ เส้นทางชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถามตัวเองสั้นๆว่าถ้าชีวิตอีกหนึ่งปีข้างหน้า วงจรการเงินยังเป็นเหมือนเดิมเพราะคุณใช้สูตรการเงินของคนอื่น ยังไม่ใช่สูตรการเงินของตัวเองนะคุณโอเคหรือเปล่า ถ้าไม่ถ้าคำตอบกับตัวเองคือไม่ พิมพ์คำว่าพร้อมมั่งคั่งทักไปเลย แล้วทีมงานจะส่งรายละเอียดให้ทันที